ใครที่ชื่นชอบทุเรียนนะครับแล้วคิดว่าหมดหน้าไปแล้วยังนะฮะตอนนี้ยังมีงานทุเรียนอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุเรียนแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับใครที่กินจุๆเนี่ยเหมาะมากซึ่งงานนี้เขาไปจัดกันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาครับโดยกรมการค้าภายในเขาส่งเสริมเกษตรกรด้วยการยกสวนผลไม้ทั้งภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันออกมาส่งตรงถึงผู้บริโภคเมืองพัทยาด้วยการจัดเต็มบุฟเฟ่ทุเรียนบวกกับผลไม้หลากหลายรสอีกถึงสิบชนิดในราคาเพียงแค่หัวละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับ งานนี้จัดขึ้นที่ลานซันเคนศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยานะครับโดยนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าเป็นประธานเปิดงานบุฟเฟ่ทุเรียนพาณิชย์ฟรุตเฟสติวัล สองพันยี่สิบสาม ช็อปผลไม้ผลผลิตทางการเกษตรโดยมีนายกรณิตโนนจุ้ยรองอธิบดีกรมการค้าภายในกับเรือตรีปราโมททับทิมปลัดเมืองพัทยาเข้าร่วมงานด้วย ในงานนี้ครับเขาจัดขึ้นเพื่อให้สินค้าเกษตรโดยเฉพาะผลไม้ตามฤดูกาลของภาคใต้กับภาคตะวันออกเป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วก็เข้าถึงผู้บริโภคทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติในพื้นที่เมืองพัทยาในงานเขาจะแบ่งออกเป็นโซนนะครับโซนแรกก็คือโซนบุฟเฟ่ทุเรียนและผลไม้นี่นะกินได้ไม่จำกัดเลยกับโซนที่สองเป็นโซนช้อปปิ้งจะมีจำหน่ายสินค้าแปรรูปจากเกษตรกรในราคาสุดพิเศษเฉพาะงานนี้แล้วก็มีสาธิตการทำเมนูเค้กข้าวเหนียวมูนหน้าผลไม้โดยนี่ชูนิ้วเยี่ยมอยู่อาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์มาสอนทำนะเค้กข้าวเหนียวมูนหน้าผลไม้ต่างๆส่วนไฮไลท์ก็คืออย่างที่บอกครับบุฟเฟ่ทุเรียนพร้อมผลไม้อีกสิบรส ทานได้ไม่อั้นในหนึ่งรอบเนี่ยมีเวลาให้ทานหกสิบนาทีนะครับเปิดทุกวันโดยแต่ละรอบเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นอย่างนี้ถ้าหากว่าจันทร์ถึงศุกร์จะมีสี่รอบต่อวันคือบ่ายโมงถึงบ่ายสองบ่ายสามถึงบ่ายสี่ ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นแล้วก็หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มส่วนถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เพิ่มไปอีกกลายเป็นหกรอบเลยนะครับเที่ยงถึงบ่ายโมงบ่ายสองถึงบ่ายสามบ่ายสี่ถึงห้าโมงเย็นหกโมงถึงหนึ่งทุ่ม แล้วก็มีสองทุ่มถึงสามทุ่มด้วยแต่ละรอบเนี่ยเขาจำกัดคนเข้าไปรับประทานนะครับได้เพียงแค่รอบละสี่สิบคนในราคาเพียงแค่หัวละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาททั้งนั้นเท่านั้นงานเริ่มมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ยาวไปถึงวันที่ห้ากรกฎาคมครับ